ไม่ <laughs> เติมเลือด เอ้า เอ้า โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกบที่ใส่ไอเทมเพิ่มพลังโจมตีนะสำหรับตัวกบเนี่ยเวลาโจมตี จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม แต่ถ้าเกิดว่ากดเพิ่มพลังโจมตี จะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคือกบเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัวที่มีเลือดเท่ากับจูไนเปอร์เลยคือเลือดต่ำมากนะ ห้าพันหนึ่งร้อย แต่ว่ากบเนี่ยเป็นตัวที่แบบเออสามารถเอาตัวรอดได้ดีกว่าจูไนเปอร์เยอะแล้วก็ทั้งกบแล้วก็จูไนเปอร์นะเป็นตัวที่มีพลังโจมตีค่อนข้างที่จะสูงเมื่อเทียบกับ Attacker ด้วยกันนะกบเป็นตัวที่ตีแล้วดูดเลือดแล้วก็จะมีอัตรา critical ไอเทมชิ้นแรกเลยคือ Scope Lens นะไอเทมต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยคือ Muscle Band นะเพราะว่าต้องการความเร็วในการโจมตีนะ Focus Band หรือว่าใครจะเลือกเป็น Buddy Barrier ก็ได้แต่ว่าผมชอบใส่ Focus Band มากกว่าเพราะว่า Focus Band เนี่ยมันให้พลังป้องกันแบบกายภาพและก็แบบพิเศษแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบชอบเลือกเลนล่างอยู่แล้ว ขี้เกียจวิ่งลงมา rank Master แล้วอย่างน้อยเขาต้องลงมาช่วยผมสักคนหนึ่งอ่ะ เอาให้ไวปึ๊บ เออได้มาได้บ้าอะไรล่ะไม่ได้ด้วยเสียเลยเออเออเอานะ skill ใส่แม่งเลยเออเออเดี๋ยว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 จะตายเดี๋ยวจะตายเป็นไงเอฟเฟกต์ของ Muscle Band เพิ่มเลือดด้วย อ่ะก็มา ก็มาก็มาผมตีมันอยู่เว้ยไล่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 เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้าหนี โอ้ no ตาย โอ้ว่าแล้วเชียวคือมันตีแล้วมันหนืดผมด้วยไง โอเคตอนนี้ผมเลเวลสามอยู่ ระหว่างที่ทีมผมกดดัน ผมก็มาเอากองผึ้งคนเดียว เออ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 สู้เขานะไมทีม ระหว่างนี้เราจะเอาผึ้งให้หมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> โคตรเร็วเลยผมอะทำไมผมเร็วได้ขนาดนี้วะเออ เออเออ เออทำแต้มเลย สวย กระต่ายงอนผมแน่เลย เออ เออกระต่ายเราขอโทษเราไม่ตั้งใจไม่คิดว่ากระต่ายจะตายไงผมก็ตีกองผึ้งสบายเลย เป็นความผิดของเราเองเราขอโทษ เออ ได้อยู่นะเอานะจะเลเวลเจ็ดละกบเลเวลเจ็ดมันจะได้ surf ไงยังไม่เจ็ดวะขาดนิดเดียวอ่ะ ทำไงดีอ่ะอยากได้ surf อ่ะ เฮ้ยด้านล่าง ผมต้องไปแย่งชิง ไม่รอดว่ะไม่น่าเข้ามาเลยขอพึ่งสักตัวหนึ่ง ได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ แล้วเซลาแม่งกระโดดตายกันหมด ได้ไหมน่ะ โอ้ย โอ้ย ทำไงดีวะ เดี๋ยวปล่อยเขาทำแต้มมา ได้แล้วเซิร์ฟ ไม่กล้าเข้าอ่ะ ก็มาครับผมก็มาก็มาก็มาจังหวะเนี้ยบอกเลยก็มา มาแล้วเต่าแม่งเดินขึ้นมาด้านบนเลยเหรอวะ ใจเย็นนะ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 กระต่ายหาเลือดก่อนไหมกระต่ายใจเย็น ไปยืนชนไม่ได้แล้ว โอ้ยไม่ทันเว้ยเครียดเว้ยเครียดเว้ย โอ้ยโอ้แฮปปี้นัทอุตส่าห์แบบใส่เกาะให้ผมแล้วนะ ด้านบนแม่งลากโลตอมไปแล้วอะ ด้านล่างก็เสีย ยับบอกเลยว่ามียับ เออ เออเพิ่มพลังโจมตีแล้วตีปะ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 ปึ๊บ นะเออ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 กระโดดหนี นะยังไงดีล่ะยังไงเดียตีอยู่วงนะโอ้ no โอ้โหแล้วเซลามันเอาขนาดนี้เลยเหรอ ปึ๊บ ปับปับโอ้โห โอ้ my god เจอเกมตึงแล้วกูได้อยู่ในมูฟแล้วเลเวลยังได้อยู่ เปิดแม่งแล้วกูไม่รอแล้วปิกาจู เดี๋ยวเก็บ แล้วแม่งมันเอาแต่ผมอ่ะอืมแล้วเซลามา โอ้โหเออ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  ปึ๊บ ไม่รู้จะทำไงแล้วกูว่าไปละ bye bye วับ ไม่ <laughs> รอดเฉย โอ้ยแล้วนี่ผมจะทำไงวะเนี่ยเอาเขาไม่ลงอ่ะ กูแลกชีวิตละกูแลกชีวิตละ โอ้ ถึงแม้ว่าผมจะตายผมก็ต้องยอม วาร์ปมาแล้ว แล้วไอ้บ้าแม่งพวกนี้มันจะเล่นกันอยู่แต่เลนล่างเหรอวะมันไม่ปล่อยผมทำแต้มหน่อยเหรอวะเซราสวัสดีจ้าเออ โอ้โหคือฝั่งเขาแม่งยืนแต่ล่างอ่ะ มันจะไม่ยอมให้ผมทำแต้มเลยเหรอ กูเข้าป่าแล้วโอ้ my god เย้ ขอบใจ ขอบใจนายมาก สู้มันดิสู้มันดิสู้มันดิไม่ใช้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 อยู่ในมูฟ โอ้โหแล้วแม่งมันใช้อยู่ในมูฟว่ะ เรียบร้อยวาตาชิระกะเจอผมล่อซื้อไป สองนาทีแล้ว คืออีกฝั่งหนึ่งเขากดแต่ด้านล่างอ่ะ อูป้าเปิดอยู่ในมูฟแล้วปึ๊บใจเย็น ใช้เลย อืม อืมเรียบร้อยเป็นไง เข้ามาใครริวฮัลโหลได้ข่าวว่า อยากบวกใช่ไหมวาตาชิระกะหวัดดีจ้าซับแล้วยังไงซับแล้วยังไงซับแล้วยังไงฮือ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 หวัดดีจ้าซับหวัดดีจ้าใครริวแล้วยังไงจ้าแมมมอสแมมมอสแมมมูแมมมูแมมมูหวัดดีจ้า เป็นไงล่ะมึง ห้าวกับกูดีนักเจอพลังการเอาจริงของผมเข้าไป เตลามาให้ไว สวย ไปแล้วผมอะผมไม่สนใจแล้วอย่านะอย่านะปล่อยกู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 ทำแต้มนะ ห้าสิบแต้ม สวย bye bye ป๊อปกลับบ้านแล้วสวัสดีจ้าเอ้าเอ้าเอ้ายังไงอะยังไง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 จ้ากลับบ้านไปฮูป้าคิวไปเจ็ดตัวถึงแม้ว่าผมจะโดนกดตั้งแต่ต้นเกม อาจ้า <laughs> อ่ะเข้ามาเข้ามา เฮ้ยด้านบนสิบวิใครริวแปดสิบสองแต้มไม่น่าจะทัน เอ็ม วี พี ต้องเป็นผมอะเชื่อผมไหม น่ะบอกแล้วว่าไม่ใช่ผม ทุกคนก็ยังจะคิดว่าผมได้ เอ็ม วี พี อยู่นั่นแหละ จ่าย damage ไป แปดหมื่นสามพัน นะ บวกแปดนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเล่นเป็น potion แล้วกันนานี้ มีคนแอบเล่นด้วยกันอย่างนั้นเหรอโอ้โหไอ้สองตัวด้านล่างลูคาริโอกับเอสเบิร์นมาคู่กันฝั่งผมจะเป็นคิวคอนกับไฟแอโร่อ๋อผมไปด้านล่างแล้วกันบอกเลยว่าไม่เข็ดถึงแม้ว่าจะโดนกดดันรอบที่แล้วโดนกดดันแต่ด้านล่างไงแล้วนิมเฟียไม่เล่นเหรอฮัลโหลฮัลโหลนิม เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาตัวหลัง ปึ๊บเอาไปใส่ ลิซดอนเฉยเจอวาตาชิระกะ มันเห็นผมอยู่คนเดียวอ่ะมันเลยมากดดัน เข้ามา ปึ๊บปึ๊บเติมเลือดไปเจ็ดร้อย สบายอยู่ แล้วเสียคีปด้วยนะ อ่ะผมปล่อยนิมเฟียเอาไปเลย อยากให้นิมเฟียเลเวลสี่ก่อนไง เลเวลสี่จะได้กดดันเขาได้ ปั๊บสวยเลเวลสี่ละ นิมเฟีย คุมโซนให้เราทีนั่นแหละนิมเฟียอย่างนั้นแหละโอ้โหแล้วป่าฝั่งเขามานิมเฟียมีร้องบอกเลยนิมเฟียมีร้องกลับมานิมนิมกลับไม่ไหวนะ ปึ๊บ อะไรก็มาก็มาก็มาไม่ยอมให้ oh no ไม่ยอมให้ทำแต้มง่ายๆอย่างนั้นหรอกนะฮัลโหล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 โอ้โหมันมีไอ้นี้เว้ยมันมีทางด่วนไงมันเลยแบบวิ่งไปเร็ว ได้แบบว่าได้อยู่นะ มานิมเฟียกดดันเขาเรามั่นใจในตัวนายกดดันไปกดดันไปกดดันไปยิงไปปับปับ ปับ ฮัลโหล ช่วยเราด้วยผลักให้ทีเออขอบคุณโหดีนะคิวคอนมาด้านล่างคิวคอนเลเวลหกโอ้ยแสดงว่าด้านบนเนี่ยกดดันดีแน่เลย แต่อย่านะคิวคอนเมื่อกี้มันเห็นหรือเปล่า มันเห็นแน่เลย กระต่ายกระต่ายสวย เออเออเดี๋ยวเติมเลือดโอ้โอ้เออตีมันตีมันสวยได้หนึ่งคิวเอ้ยจะตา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 ย โอเคปล่อยควันเรียบร้อยนะ ปล่อยกลับมาเลยผมอะผมไปบวกไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้โอ้ ขอพึ่งตัวหนึ่งจะได้เลือด ขอจะได้ surf แล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยนะได้ท่า surf มาแล้วนะ ปึ๊บเนี่ย มา เรามาเอาเต่ากันดีกว่า ลูคาริโอมาเมื่อกี้เห็นอยู่ เดี๋ยวช่วยนายเทลก่อนเขาอุตส่าห์แบบ วิ่งมาช่วยผมจากด้านบนลงมาด้านล่าง เรามาคุมโซนกันเร็ว เดี๋ยวคุมโซนให้ ปึ๊บ ปึ๊บ กระต่ายฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยลูคาริโอเติมเลือดอ้าว อ้าวอ้าวเย่ <laughs> เกือบตาย ไฟแอโร่อยู่ใน move ไปแล้วแล้วผมยังไม่มีเลย ใจเย็นตีตีวงนอกไปก่อนตีวงนอกไป เออ เออสวย จะทันหรือเปล่าขอทำแต้มหน่อยสามสิบแต้มไม่ทันนะ โดนกูโดนมือช้าไปนิดนึง โอ้ยอย่าบอกว่าผมจะแต้มศูนย์อีกนะได้อยู่ใน move ละฮัลโหลลูคาริโอ มึงทำกูไปเยอะนะเออ เออเรียบร้อยโค้ดคอมแบทก็ไม่รอดหรอก กระต่ายไอเวนจะรอดักฆ่าผมยังไงเดียโอ้โหวาตาชิรกะแม่งอยู่ในนี้ อืมอืมอืม อืมอืมอืม ไอ เออ ทำตามไป โอ้ยไปงุนงิดงุนงิด คือมันร้อนรนอ่ะเวลาที่แบบแต้มศูนย์นะ ขอ buff แล้วกัน ป่าไม่น่าจะมาเอา buff ทันอ่ะเพราะว่าเต่ามันกำลังจะเกิดแล้ว สวัสดีจ้า ห้าวิกระต่ายไหม กระต่ายไหมกระต่ายไหมกระต่ายไหมสวัสดีจ้าเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมออกมาด้านนอกทำไมวะมา ลูคาริโออยู่ใน move ทำไมอ่ะลู เค โอ สามตัวทุกคน สวยแล้วก็เซรามันจะมาทำแต้มด้วยเว้ย ปึ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาโหไม่รอด อ่า สวัสดีจ้ากระต่ายฮัลโหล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 โอ้ยโอ้ยมันหนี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 วาตาก็ได้วาตาก็ได้ กระโดดไปไม่ทันละโอ้ยใครได้วะน่ะโอ้ยจับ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 เดี๋ยวนะ เออ หายตัว ปับ ปับช่วยช่วยแชร์ช่วยแชร์ช่วยกูแชร์ด้วย โอ้ไม่รอดนะ โอ้ย เอามันสวย ลูคาริโอ ลูคาริโอกำลังไล่นิมเฟียนิมเฟียคุมโซนให้หน่อยนิมเฟีย คุมโซนไว้คุมโซนไว้คุมโซนไว้สวย ไป มีแนวโน้มชนะสูงเดี๋ยวตอนเดินขึ้นไปนะเสี่ยง เสี่ยงเขาดักกระทืบเก็บเขาก่อน เก็บเขาก่อนสวัสดีจ้าไปไหนอะลูคาริโอเฮ้ไปไหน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 เออ เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ปังโดนอยู่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจร้อนไม่ได้ เอาไงดีวะ ต้องไปเดี๋ยวลิซาดอนมันจะจับผมทุ่ม ใจร้อนไม่ได้ เออ ดีนะได้ buddy barrier โอ้โหแล้ว โดนกระต่ายมองไม่เห็นกระต่าย ลิซาดอนแม่งเปิดอยู่ใน move ละ นี่เป็นไงเอากูอยู่ใน move ก็เป็นเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะรอด โอ้สวยเอาแล้วผมเกิดเรียบร้อยนะ ต่อให้ผมไม่มีอยู่ใน move ผมก็เก็บคิวได้เว้ย ไป หายตัวไป สวย โอ้โหโดนลูคาริโอ เฮ้ยไม่ทันแล้ววะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วทุกคนดูตอนนี้สี่สิบกว่าวิแล้วไปทำแต้มไม่ทันแล้วจริงๆไปได้เลย ลงล่าง เนี่ยเซราจะแอบมาทำแต้มดีนะกระโดดมาเจอมันพอดี ปึ๊บ เรียบร้อยเก็บเซราได้โคตรตึงอ่ะแต้มศูนย์ด้วยนะโอ้ทำแต้มกันน้อยมากอ่ะคะแนนผมสามสิบแปดเลยเพราะว่าเกมนี้มันบอกด้วยคะแนน เอ็ม วี พี ไปที่แต้มเยอะไงต่อให้ผมจะคิวแปด assist เจ็ดก็เหอะ จ่าย damage ไป เจ็ดหมื่น กว่าแต้มศูนย์แล้วไงชนะอะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม